กะทิ ทิ จ้า แม่ตื่นแล้ว ตื่นมาฟังทิบ่น อืมอืม อืม อืม นอนไหมทิ <laughs> อืม อืม นั่นนั่นดูเขาทำ ไงล่ะ เนี่ยแม่ก็เลยต้องนอนต่อเพราะว่ามีแมวมาอ้อน ดูท่าล้มตัวซะก่อน <laughs> นั่น นั่น ดูท่าที่นอนสิ หน้าตีแค่ไหนเนี่ยดูเขาทำ ดูที่ทำ ดู นอกจากหนุนหมอนแล้ว ที่ยัง เอา แขนมาเกยเนี่ยดูสิดูสิ